สวัสดีครับ พี่อ๋อยเพิ่งทานข้าวเสร็จ ข้าวเช้านะฮะ ตอน 10 โมงครึ่งเนี่ย เพราะว่าติดภารกิจลูกค้าเข้าร้านแต่เช้านะฮะ แล้วก็จัดส่งของให้ลูกค้า มาทานข้าวกันเสร็จละ หลังอาหารพี่อ๋อยทานอะไรบ้าง มีกิฟฟารีนเลซิตินนะฮะ เลซิตินของกิฟฟารีน มันช่วยในเรื่องของตับนะฮะ แล้วก็บำรุงสมอง ช่วยระบบการทำงานของสมองแล้วก็ประสาทนะครับ ช่วยในเรื่องความจำด้วยนะฮะ แก่แล้วบางทีเราหลงๆลืมๆ งานยุ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ทานไว้นะครับ 1,000 มิลลิกรัม เช้าหลังอาหาร 1 เม็ด พี่อ๋อยทานร่วมกับน้ำมันปลานะครับ Fish Oil ของกิฟฟารีนเหมือนกัน 1 ขวด มี 60 แคปซูลนะฮะ ก็ทานได้ 2 เดือนเหมือนกันนะฮะ อุ้ย มีแมว มีแมวมาด้วย <laughs> สมก่อน ทาน fish oil ก่อน ดื่มได้ก็ต้องดูแลตับด้วยนะครับ เราใช้ร่างกายทุกวัน อาหารเสริมพวกนี้ช่วยได้ดีนะคะ บำรุงสมอง บำรุงประสาท บำรุงร่างกาย ช่วยให้การหลับนอน ช่วยให้การขับถ่ายของเสียมันดีขึ้น ร่างกายสดชื่นขึ้น Fish Oil กิฟฟารีน เลซิตินของกิฟฟารีน บำรุงสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี